สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะพามาดู เงียบ <laughs> ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวในกระถาง นี่เราปลูกถั่วฝักยาว ตอนนี้มันเริ่มออกดอกแล้ว เริ่มออกดอกติดฝักแล้วนะจ๊ะ นี่กระถาง ไม่รู้ว่าไซส์กี่นิ้วก็ไม่รู้กระถางเนี่ย จำไม่ได้ แล้วก็มีในกระถางนี้อีก อันนี้อีก2ต้น นี่ ออกดอก มีหลายดอกเลยที่ติดฝักแล้วนี่ นี่ 2 3นี่ กระถางหนึ่งเราก็ปลูกหลายต้นอยู่นะ ที่เราโรยเมล็ดลงไปเนี่ย แต่ก็มีถอนออกไปบ้าง ออกดอกเยอะอยู่ นี่ แล้วก็ตรงนี้อีก ที่ปลูกมาได้กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ถึงเดือนครึ่งหรือยังก็จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นับ แล้วก็เอาไอ้ด้ามไม้กวาดเนี่ยมาปักไว้ นู่นนางขึ้นไปถึงนู่น นู่น นู่น สุดไปต่อไม่ได้แล้วก็พยายาม นางพยายามหาทางไปอยู่ แล้วก็ผักสลัดผักกาดหอมอิตาลีตอนนี้ก็วายแล้ว ผักชีก็ออกดอกติดเมล็ดเต็มเลย ก็เดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวจะเอาไปโรย ตรงนู้นแห้งแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บ ผักกาดขาว เอ้ยไม่ใช่สิ ผักกาดหอมอิตาลีก็เหลืออยู่แค่เนี้ย กินไม่ทันกินไม่หวาดไม่ไหว ตอนนี้ก็เพาะไอ้นี่ ผักกวางตุ้งดอกไม้ไฟ เพาะมาจนต้นมันจะโตหมดแล้วนี่ก็ยังไม่ได้แยกเลย ไม่มีที่ ได้แค่นี้แหละที่แยกมา ต้นกล้าเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้จะแยกออกสัก2ต้น3ต้น แล้วก็นี่กระมังก็มีแค่นี้แหละ ที่ปลูกมีไม่เยอะ ก็แยกมาแค่นี้ แล้วก็อ้าวไอ้นี่ผักอะไรเนี่ย ไอ้นี่ผักแมว ดูมันนอนทับหมดเลยเนี่ยนะจับได้ไหมเนี่ยจับได้ไหม ดูมันทำดูเพราะน่ดูมัน ทักไม่ได้เลยทักกัดผักแม่ทันทีเลย ไอ้นี่ผักแมวใช่ไหมน่ะสู้ผักแมวใช่ไหมอย่าใช่นะอ่ะ อย่าใช่นะ อย่ากัดผักแม่ ไอ้นี่ไม่ได้เลย พังหมด แล้วก็มีในกระถาง ไอ้นี่ ในตะกร้า ปลูกพร้อมกันแต่โตไม่เท่ากันฝั่งนี้ใหญ่กว่า ฝั่งนี้ยังเล็กอยู่เหมือนเดิมอยู่